คุณเรียนภาษาจีนหรือเปล่าครับ นะรู้สิครับเรียนภาษาจีนใช่ไหมมาเราชาลีบาบาคลิปนี้จะมาสอน vocab HSK หรือภาษาจีน สาม คำ ตั้งใจเรียนนะครับ ก่อนเรียนก็อย่าลืมเคาะใจให้เราชาลีบาบาด้วยนะครับ มาเริ่มกันคำที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นซียีอังช่าง ช่าง ช่างแปลว่าเหมือน นะครับ ตัวอย่างเช่น你长得像你妈妈นะรู้สิครับแปลว่าอะไรครับ你แปลว่าคุณ จังแปลว่าเติบโตมาได้ ช่างแปลว่าเหมือนนะฮะอ่าเติบโตมาได้ช่างเหมือน你妈妈คือคุณแม่ หมายถึงว่าหน้าตาของคุณเนี่ยเหมือนคุณแม่มาก นะฮะ比如说你长得像你爸爸你长得不像哥哥นะครับโอเคไหมรู้สึกครับคำที่สองครับ西一凹小西音心小心小心แปลว่าระวัง นะระมัดระวังก็ได้ครับตัวอย่างเช่น过马路的时候นะ要小心什么意思呢同学们แปลว่าอะไรครับ过แปลว่าข้าม ข้าม马路แปลว่าถนน นะครับ แต่时候แปลว่าตอนที่过马路的时候แปลว่าตอนที่ข้ามถนน นะ要ต้อง小心ต้องระวังนะครับ นะตอนที่ข้ามถนนเนี่ยต้องระวังต้องระวังตัวนะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น小心คือระวังครับ ดูสิครับคำที่สามครับ校长校长校长แปลว่าผอ.หรือครูใหญ่ อธิการบดี ก็ได้ นะครับ ตัวอย่างเช่น我的梦想是当校长นะฮะ我的คือของฉัน梦想คือความฝัน是เป็น当คือเป็นเหมือนกัน นะฮะจะใช้กับอาชีพ我想当医生我想当老师เป็นต้น校长คือผอ.ครูใหญ่ นะหรืออธิการบดีนะครับดังนั้นทั้งประโยคก็จะเป็นความฝันของฉันคืออยากจะเป็น ครูใหญ่ นะครับ เอาละรู้สิครับคลิปนี้เราก็จะสอนสามคำนี้เรามาทบทวนหนึ่งรอบ像แปลว่าเหมือน小心แปลว่าระวัง校长แปลว่าครูใหญ่ผอ.หรือไม่ก็อธิการบดี รู้สิครับอย่าลืม ทบทวนอีกสักรอบสองรอบสำหรับคลิปนี้ แต่ถ้าว่าใครอยากจะเรียนก่อนหน้านี้หรือนะคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามเราชื่ออาลีบาบาไว้ เราจะทำให้เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคำศัพท์นั้นเราต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับและเราจะทำต่อไปเรื่อยๆให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่รู้สึกเรียนแล้วเอ้ยโอเคอะเราจะเป็นคนจีนใช่ไหมถูกต้อง เราจะสอนมา สิบห้า ปีแล้วนะ เราจะเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า สิบ มากกว่า สิบห้า ปี ใน สิบห้า ปีนี้เราจะเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คนนะ เราจะได้รับประกาศนียบัตรการสอนภาษาจีนระดับสากลนะ แต่ก็รู้สึกรู้สึกไม่พออยากจะเรียนกับเราชื่ออยากจะเรียนแบบครบวงจร ครบถ้วน เป็นระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยมีทุกระดับเลยครับรู้สึกครับนะรู้สึกอยากเรียนระดับไหน ติดต่อที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ตรงแคปชั่นตามแพลตฟอร์มที่ลูกศิษย์เรียนมาได้เลยนะครับ HSK ทุกระดับลูกศิษย์เลือกได้หมดนะครับ